ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
จ้าชื่อชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อนรินทร์สุพรามครับ
ชื่ออะไรนะ
นรินทร์สุพราม
ณลินเป็นคนจังหวัดอะไร
สุรินทร์ครับผม
สุรินทร์โดยกำเนิดเลย
ครับ
แต่ว่ามาได้แฟนที่
เมีย โนนสะอาด
โนนสะอาดมามาอยู่มาอยู่อุดรนานหรือยัง
ตั้งแต่ก่อนยังไม่มีเมียก็ประมาณหกเจ็ดปีแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าคือมาอยู่ตั้งแต่ไม่มีจนจนมี
เมีย
อ๋อแล้วแล้วชอบอะไรในจังหวัดอุดรธานีในในความคิดเรา
ก็ไม่ได้ชอบอะไรก็มา
ไม่ได้ชอบอะไร
ก็มาทำงานก็เลยมีเมียก็เลยอยู่กับเมีย
อ๋อ อ๋อมาอยู่อยู่ดีไหมอุดรดีไหม
ดีอยู่
ดีเนาะดี
ไปมาไปมาสู่ตลอด
เออเคยเคยไปไต้หวันไหม
ไปครั้งหนึ่งครับ
ไปครั้งหนึ่งแล้วไปไปงานโรงงานหรืองานก่อสร้าง
ไป ไองานบริษัทส่งไปดูงานครับ
ไปดูงานเฉยๆเนาะไปดูเกี่ยวกับอะไรคะ
ครับผม เครื่องจักรกลหนัก
เครื่องจักรกลแล้วปกติเราทำงานเป็นอาชีพอะไร
วิศวะ
เป็นวิศวะเป็นวิศวะเมืองไทยเนี่ยนะ
ครับผม
แล้วทำไมถึงทิ้งเงินวิศวะไปทำงานไต้หวันล่ะ
แต่ว่ามันหักไปหักมามันไม่เหลืออะไรเหลือแค่หมื่น
คือหักไปหักมาไม่เหลือ
เหลือแค่หมื่นกว่าบาทไม่พอกิน
เหลือแค่หมื่นกว่าบาทเอ้าแล้วมันมีนะคนพูดว่าไปไต้หวันก็เหลือหมื่นกว่าบาทเนี่ยเคยได้ยินไหม
ตอนนั้นเขาไปเล่นหลายอย่างอยู่ตอนนั้นนะ
อ๋อ <laughs> อ๋ออันนั้นคือความคิดของเราเราคิดว่าเงินเดือนไต้หวันสองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบเหรียญเนี่ยน้อยสำหรับเราไหมหรือพอดี
อ่า สองหมื่นห้าถ้าเงินเหรียญเนาะก็สามหมื่นกว่าบาทที่เงินไทยกับ
อืม อืมก็คือ
ก็พออยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ใช้อะไรมากแค่
ก็พออยู่แล้ว อ่า
กะว่าค่างวดค่าบินค่ากินประมาณหมื่นเดียวก็โอเคละ
โอ้ยผมบอกเล่าเลยผมบอกให้บ่ถนัด
อืม
หมื่น
ผมบอกให้บ่ถนัด
อืม
เพราะว่าเราต้องทุกคนต้องทำโอทีอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
ต่อเดือน
ก็คืออาศัยโอทีก็เอาโอทีไว้ใช้เนาะเอาเงินเดือนส่งกลับบ้านเนาะ
โอที ใช่ ยังไม่ดีโอทีก็มีเก็บ
อ่า
หมื่นสองหมื่นเหมือนกัน
เออเออเออ
เท่ากับเงินเดือนเรา
อืมอีกอย่างหนึ่งคือเราไป
นั่น
อย่าถามผมหลายเด้อผมบอกว่าเป็น
งานโรงไฟฟ้าเนี่ยเนาะ
ครับผม
โรงไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีแบบว่าอาหารเขาก็มีให้เราเนาะสามมื้อ
ครับสามมื้อ
เราแทบจะไม่ได้ซื้อเลยอาหารไทยด้วยซ้ำ
ซื้อแต่แนวถอนอย่างเดียว
เออซื้อแต่ในถอนอย่างเดียว
<laughs> เท่านั้นแหละครับ
<laughs> โอเคโอเคขอบคุณมากนะคะเนาะ
อย่าถามผมหลายเด้อผมบอกว่าเก่ง
จ้ะ